สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะหรือว่าชุมชนตำบลอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เรียกไม่ถูกนะคะ เอาเป็นว่าเป็น town เล็กๆนะคะ ใกล้กับเมืองพอร์ตสมัธชื่อว่า Waterlooville นะคะ Waterlooville เนี่ย ก็สาเหตุที่มาวันนี้ก็คือครั้งแรกนะจ๊ะ เพราะว่าเชฟทอมนางบอกว่านางอยากมาตัดผม แล้วทีนี้เนี่ยวันที่จำถ่ายเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์ เราเช็คใน Google อะนะคะ ที่ Portsmouth แล้วก็ Hayling Island โรงแรมรีสอร์ทที่เราพักอะ เพื่อนๆ มันปิดหมดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเชฟทอมดูว่ามันมีอยู่ร้านหนึ่งนะคะ นางไม่ตัด barber ไง เออ นางจะต้องเข้า hairdresser ฉันก็เลยถามว่า เฮ้ยเธอที่รัก ระหว่าง barber กับ hairdresser มันต่างกันยังไง เชฟทอมบอกว่า hairdresser เนี่ยเขาจะมีสไตลิสต์เขาจะมีช่างออกแบบนะคะเออทรงผมให้มันดูเก๋ไก๋ยูไรกาแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปตัด barber มันก็ไถไถแถกแถกฉันก็โอ้ยแม่เจ้านะคะ กลุ้มใจกับผัวตัวเองที่แบบว่าจะต้องตัดแบบว่านะคะมีสไตลิสต์เท่านั้นนู่นนี่นั่นเท่านั้น ก็เลยมากันที่เมืองเอ town ที่นี่ Waterlooville นะคะ เดี๋ยวก็จะได้พาเพื่อนๆนะคะ FC ทุกท่านไปเดินชมบรรยากาศของเมืองนี้กัน แต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยเฮ้ยช้อปปิ้งเนี่ย มันดูเล็กๆดีเพื่อนๆ Wellington Way เนี่ย Wellington Way อะไรเนี่ยเออ ก็เก๋ดีค่ะ ได้อีก feel หนึ่งรอเชฟทอมไปจ่ายตังค่าจอดรถก่อนนะคะ แล้วในระหว่างที่เชฟทอมไปตัดผมเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะได้มีเวลาพาเพื่อนๆได้แบบว่า เออ ดูนู่นนี่นั่นน่ะนะคะ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานไหม แต่ว่าก็คงไม่เกินประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยสำหรับค่าตัดผมนะคะ ถ้าเป็น barber ที่อังกฤษเนี่ยก็จะอยู่ที่หัวหนึ่งเนี่ยตกประมาณไม่เกิน 10 ปอนด์ประมาณนั้น 10 ไม่เกิน 400 บาท แต่สำหรับจ่ายเรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อยได้
All aboard!
วันนี้วันอาทิตย์สรุปฟรีนะคะนี่ shopping center ของที่นี่เพื่อนๆ ไอซ์แลนด์นี่แบบว่าเป็นพวก frozen ของแช่แข็งนะคะ ดูดิ บรรยากาศ จิบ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  Wellington Way อ่ะช้อปปิ้ง เก๋ไก๋ยูไรก้ามากเลย โอ้ขยะทิ้งก่อนอึ๊บ โอ้แม่เจ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมดูเมืองดิ ร้านต่างๆ ไม่มี baby แว่ ที่ไหน barber เธอที่ไหน hairdresser ดูดิเพื่อนๆ ไปหมดเลยอะเฮ้ย ไม่มีอะไรเลยอะ ดูดิ นั่นก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีน่ากลัวมาก ไปหมดเลยอะ ท่านผู้ชม ไม่เหลือหยังเลย ไม่เหลือหยังเหลืออะไรบ้างเนี่ย นี่ก็ไม่เหลือ โควิดทำพิษ อ๋อยังมีธนาคารยังเหลืออยู่แล้วก็Superdrug อ๋อ นี่ก็เป็นขายพวก gift shop ทั่วไปเป็นบริษัทใหญ่อยู่ได้ อะไรใหญ่ๆอะอยู่ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆอะร้านรวงเล็กๆก็ต้องปิด เพราะว่าพิษโควิดพังค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น ถนนหลักอะนะคะ ของช้อปปิ้งของชาว ของเมือง บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเชฟทอมก็กำลังจะหา hairdresser ของนางนะคะ ที่ search ไว้ใน Google Subway Subway นี่เป็น ร้านขายนะคะ ของกิน อยู่ได้ เจอยังนะ เดี๋ยว Pre-book appointment only แต่ไม่รู้ว่าเชฟทอมจะได้ไอ้นี่หรือเปล่าบริการหรือเปล่า Baby, shall I wait for you? Subway ค่ะ พอดีได้appointment 1 o'clock นะคะ บ่ายโมงก็ประมาณ2 ชั่วโมงรอ ตอนนี้ก็เดินนะคะ เดินดูเมืองรีวิว ว่ามันช่างเงียบเหงาจัง อันนี้เป็นร้านพนันคาสิโนนะคะ นี่ คาสิโน ดูราคาบ้านสิ Baby, I want to see the house price here. Just wonder. See สิเพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่ On Hayling Island ก็ เกินครึ่งล้านปอนด์นะ กว่า 20 ล้านบาทอะดูบ้านหลังเนี่ย แพงค่ะ ร้านพนันอีกแล้วค่ะ Ladbrokes นะคะ แทงบอลนี่ ร้านแทงบอล แทงม้า แทงหมาก็ได้นะ เชฟทอมจะไปแทงอะไร โอเค ขี้เกียจเข้า นี่นะคะ Waterlooville Town Center หรือเป็นเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์หรือเปล่าร้านไม่เปิดแต่ว่าเท่าที่ดูหลายร้านเนี่ยก็คือเจ๊งอะค่ะ ไม่น่าว่าจะไม่เปิดคือเจ๊งจริงๆ Be careful รถเมล์ค่ะ รถเมล์สาย8ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ ก็ ร้านขายโทรศัพท์นะคะทั่วไป พีคอกก็เป็นเสื้อผ้าคุณภาพ ประตูน้ำนะคะ ชูโซนก็เป็นร้านขายรองเท้าค่ะ ราคาถูก Boots Pharmacy ก็มีทั่วไป Wellington Way นะคะช้อปปิ้ง Superdrug ค่ะ แล้วก็ Pound Shop นะคะ Baby Cannon เพื่อนๆ คือมันไม่มีอะไรจริงๆอะนะคะ ที่ Waterlooville เนี่ย เท่าที่ฉันดูสรุปแล้วในระหว่างที่เชฟทอมเขาไปตัดผมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะ ไปช้อปปิ้งนะคะ นางจะพาฉันไปส่งที่ เอาเล็กช้อปปิ้งค่ะ เพราะมันไม่มีอะไรจริงๆ ให้เราทำอะไร ขี้เกียจไปนั่งรอแล้วไปรอไม่ได้ด้วยช่วงนี้มันโควิดไงเขาจำกัดคนเข้าแต่ไม่ได้เป็นลูกค้ามานั่งตัดผม หายใจไม่ออก วันนี้คือ รอกาแฟไม่รู้กี่แก้วนะคะ ในระหว่างที่รอเชฟทอมมารับที่ outlet เนี่ย สรุปนะคะก็ตำของเยอะแยะอีกแล้ว Molton Brown นะจ๊ะเมื่อวานก็คือไม่ได้ตำ Molton Brown เพราะว่าคนแน่นมาก แต่ว่าวันนี้เนี่ย คนไม่เยอะไงเพื่อนๆ เชฟทอมบอกว่านางมาถึง ตรงนี้แล้วเพื่อนๆparking เนี่ย เดี๋ยวเรารอนางขึ้นมานะ แต่ก็คือว่าจะพอแล้วแหละวันนี้ไม่ช็อปแล้วก็คือได้Molton Brown อะนะมา เดี๋ยวค่อยไปดูเลยกันว่าอะไรแต่ว่า Molton Brown ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ซัมชอบอะนะคะพวกเจลอาบน้ำครีมอาบน้ำเพื่อนๆ แต่ตอนแรกว่าจะเข้าไปช็อป Michael Kors อีกครั้งนะคะ แต่ว่าพอดูๆแล้วโอ้ ก็เสียดายตังค์เหมือนกันนะคะ ขยันช็อปจัง ทั้งๆที่ยังไม่ได้คริสต์มาสเลย เดี๋ยวเก็บไว้เราของใหญ่ ๆ ดีกว่า พอชอบช็อปเล็ก ๆ น้อยๆ กระจุกกระจิกอย่างเนี้ยมัน นะ รอเชฟทอมก่อนค่ะ ละ นี่ตัวแสบ <laughs> รีบไปค่ะ รีบไปรีบไป เพราะว่าก่อนที่จะโดนค่าจอดรถ แพง นางแค่มารับปุ๊บ Thank you. ที่รักจ้า One sec, one sec, one sec. Let me put this down. Oh, is that done? Or not shut properly.
Probably.